สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะ ฮะ วันนี้ผมจะพา FC เราพาพี่น้องเรามาดูนะฮะรถที่ผม นะครับเพิ่ง ประมูลได้มานะครับคันนี้เป็นรถพยาบาลนะครับเป็นรถพยาบาลนะ FC เราพี่น้องเรานะ คันนี้เป็นรถพยาบาลที่แบบสภาพค่อนข้างที่จะดูดีเครื่องดีภายในอะไรครบนะฮะสายกู้ภัยห้ามพลาดนะคันนี้นะอ่ะมาดูกันครับ คันนี้มาเพิ่งมาถึงครับสดๆร้อนๆครับผมไปประมูลไว้ก็หลายวันแล้วล่ะนะฮะมาดูครับ มาดูความสดดูความเต็มนะฮะว่าจะอะไรยังไงนะฮะมาแล้ว สวยนะคันนี้นะ สวยมากนะ มาแล้วครับ สวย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 ครับ มาแล้ว เดี๋ยวให้เขาลงครับคันนี้มาดูครับ สวยจริงอ่ะคันนี้สวยจริงสวยจังเลยนะ เรียบร้อยครับ แต่เป็นหลังคาต่ำนะตัวนี้นะ เดิมจัดชัดจริง ดูครับ ดูความสวยดูความเดิมครับ FC เราพี่น้องเรานะฮะ เดิมจริงพี่สวัสดีครับ ต่อเมื่อกี้พี่เขาบอกว่า GPS พาหลงดูข้างล่างเนี่ยโอ้ยสวยแท้รถ ไม่ได้วิ่งละมั้งเลยมีแต่จอด ลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะดูครับ สวยจัดชัดจริงนะครับรถพยาบาลคันนี้ครับ ตาเต็มด้วยนะฮะ โอ้สวยครับสวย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 ดูครับ ดูสไลด์เลื่อนลงมาแล้ว เดี๋ยวให้พี่เขาจัดการเอาลงนะครับ จัดการเอาลงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะพาดูอะไรต่างๆภายนอกภายใน หลังคาก็ แรงสวยนะครับ ให้พี่เขาเอาลงก่อน ดู สวยอ่ะ มีแต่จอดนะรถลักษณะอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ใช้หรอก เนี่ยขัดล้างทำความสะอาดหน่อยผมว่ามันจะ โอ้บางแน่นติ๊ก แน่นติ๊กแน่นติ๊ก โอ้ โหดูภายในดิ สวยจัดอะ รถวิ่งได้เท่าไหร่เนี่ย 190,000รถวิ่งได้190,000อ่ะแล้วก็มีกั้นตัวนี้เรียบร้อยเลยดูดิ ดูครับ รถวิ่งได้แค่190,000เอง สุดๆครับคันนี้ นะฮะ ดู เดี๋ยวให้พี่เขาเอาลงนะฮะเดี๋ยวพี่เขาเอาลงก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับให้เขาเอาลงเสร็จก่อนนะครับ เสร็จแล้วมั้งน่ะพี่เขาจะขับลงแล้วครับ มาจะถอยลงมาแล้วดู จะถอยลงมาแล้วครับ มาแล้วโอ้ยรถไม่มีควันครับ FC เราพี่น้องเรา ดูครับดู ดึงดังดึงดังเมล็ดรถไม่มีควัน แวบ ไม่มีควันเลยรถอ่ะ โอ้สวย ดูดิ สวยแท้พี่เนาะ
เครื่องดีเกียร์ดีครับ
เครื่องดีเจดีเลย
เครื่องเดียวติด
สวยจัดเลย ได้เผาหัวไหมเมื่อกี้
ไม่ครับ
ไม่เผาหัวเลยโอ้แสดงว่าเครื่องสุดๆเอาดู
ครับผม
แล้ว อีกคันหนึ่งอะ
อีกคนนึงก็
กระติก น่าจะเป็นพรุ่งนี้มะรืน
พรุ่งนี้มะรืนน่าจะเป็นมะรืนครับ
อ่ะ ได้โอเค
ครับผม
เดี๋ยวผมพาดูรถพี่เก็บของเลยเดี๋ยวผมพาดูรถนะ โอ้โหเสียงเครื่องสุดๆอ่ะ เดิมจัดดูครับ แต่เก็บก็เริ่มจะมีตลับตับแตกนะครับ สวยจัดเดิมจัด เอาเดิมสุดๆครับ มีแอร์ไหมเนี่ย สังงั้นตู้แอร์ทำงาน เย็นไหมแว แอร์เปิดไว้แล้วครับแต่ไม่รู้ว่าเบอร์2เลย ไม่รู้ว่าจะเย็นไหมเดี๋ยวทำความสะอาดล้างตู้ล้างอะไรหน่อย โอ้ยมาแล้วครับ ฝุ่นขโมงคงเฉงดูผมจะปิดไว้เดี๋ยวมาดูกันว่าแอร์มันเย็นไหม เอามาดูครับ โอ้ คันนี้ครบนะมีเปมีอะไรเสร็จสับเรียบร้อยเลยอะ เนี่ยฮะ ครบเลยนะคันนี้สำหรับรถพยาบาลนะ ครบจัด เบาะนั่งครบครับสวยนะฮะตัวนี้ครับ FC เราพี่น้องเราครบทุกอย่างเลยมีที่ห้อย กระปุกน้ำเกลือมีที่ห้อยถังออกซิเจนนะครับ ตัวนี้เปิดแล้วเดี๋ยวมาดูเปิดฝั่งนี้ทีนี้ ครบบันได ขึ้นหน้าขึ้นหลังครบครับคันนี้ครับ ครบเลยนะฮะดู มีชุดดามแขนขา ตอนฝึกนะรถคันนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกครับเป็นแค่รถฝึกเฉยๆ ผมดูแล้ว เพราะว่าทุกวันนี้ไม่มีสงครามหรอก <laughs> ดูครบจัดเลยคันนี้ดูฮะ ไอชาติรถงามงาม งามคักวะ งามสุดๆเลยคันนี้ ไอชาติเบิ้งตรวจสอบเบิ้ง ไอช่างชาติดูนะ ครบเนาะ สำหรับคนที่เพชรกู้ภัยจบเลยเนาะ จบเลยครับสำหรับกู้ภัยนะ จบเลยคันนี้ครับ สายกู้ภัยห้ามพลาดครับ เครื่องกัดแบบไม่ได้เผาหัวไหม จึ้งเลยอ่ะดู มาต่อมาดูแอร์กันครับมาดูแอร์กัน ดูแอร์ครับ ผมว่าเติมน้ำยาจบนะแอร์นะ เติมน้ำยาก็น่าจะได้ครับแต่ตอนนี้มันยังไม่เย็นแต่พัดลมมันทำงานครับ พัดลมทำงานเดี๋ยวปิดก่อน ปิดไปก่อนพัดลมทำงานแล้วแต่ว่าถ้าเติมน้ำยาก็น่าจะเย็นครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะ โอ้ กรึบกรับสุดๆสวยสวยมากครับ สวยแบบแจ่มๆเต็มๆเลยครับ ตาเต็มฮะ โอ้สวยจังคันนี้ รถวิ่งน้อยเนาะรถประมูลอย่างว่าครับ เดี๋ยวรู้จักคันนี้เดี๋ยวรู้กันครับว่าอะไรมันเป็นยังไง เดี๋ยวให้พี่เขา เก็บรถเก็บอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แอร์ผมว่าเติมก็เย็นละอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เอามาครับผมให้บังลอง บางเครื่องเป็นยังไง
เครื่องโอเคครับผมเครื่องดีมากเลย
เครื่องดีเครื่องดีกันปะ บ
เหลืออย่างเดียวก็คือน้ำมัน power ขาดนะครับผม
เอาเดี๋ยวเอาลองหมุน
<laughs> ผมเปิดดูก่อน
power ดิ
หมุนมันจะหอนเลยเพราะมันขาดเยอะเหลือเกิน เนี่ย
โอ
น้ำมั้นขาดเยอะเลย
เอาน้ำมัน power มาเติมดิอะไรผมพาดูเครื่องไป เดี๋ยวให้บังเอาน้ำมัน power มาเติมครับ เอามาดู
น้ำมันขาดเยอะเลยครับวัดก็ไม่ติด <laughs> ก็เลยหอน
โอ้ยขาดแทบจะไม่มีเลยบางล้างเครื่องล้างอะไรหน่อยนะเครื่องดีมั้ยเนี่ย เครื่องดีนะเนี่ย นี่ บางสตาร์ทเครื่องผมสักแป๊บหน่อย
ครับผม
สตาร์ทเลย
ผมเปิดแอร์อยู่นะ
สตาร์ทเลย โอ้ยเครื่องเลย สุดๆเดี๋ยวล้างทำความสะอาดซีลหน่อยครับสุดๆเลยเดี๋ยวให้ช่างบางเอาน้ำมัน power มาเติมครับน้ำมัน power มันน้อยนะฮะ คันนี้นะคันนี้นะ FC เราพี่น้องเรานะ อุปกรณ์ครบๆมีเป ก็คือ ทุกอย่างไม่ถอดออกไม่ยกออกนะครับให้หมดเลย ผมให้ FC เราให้พี่น้องเราทุกอย่างนะครับไม่ว่าเปอะไรเนี่ยสำหรับรถกู้ภัยอย่าพลาดคันนี้ผมให้ทุกอย่างนะแต่ว่า สติกเกอร์พวกนี้ผมต้องลอกออกให้หมดนะครับ ไซเรนข้างบนก็ให้นะ ไซเรนข้างบนให้แล้วก็แต่ผมจะลอกสติกเกอร์พวกนี้ออกนะครับผมจะเหลือไว้เฉพาะตาของชูชีพนะครับไซเรนให้อะไรให้นะครับเรียบร้อยคันนี้นะฮะ ก็ ราคาผมไม่รู้จะขายเท่าไหร่นะ ยังไม่ได้ตั้งราคาเลยพอมาถึงเอาเป็นว่าหลังไมค์แล้วกันโทรมาสอบถามความเหมาะสมกันนะฮะราคาเดี๋ยวเอา ราคาพิเศษรถ refer ครบๆแบบเนี้ยเขาเรียกรถ refer ไหม <laughs> เอารถพยาบาลเอาเรียกภาษาบ้านเราดีกว่า รถพยาบาลครบๆแบบนี้นะฮะดู บันไดเหยียบขึ้น นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นเปลผู้ป่วยนะครับ เนี่ย ระบบแอร์อะไรไปเช็คหน่อยผมก็ว่าน่าจะครบ ข้างบนนี่ก็ค่อนข้างที่จะเต็มนะฮะดูดีเลยนะครับ เบาะตรงนี้ กางออกมาปุ๊บ เวลานี่ผู้ป่วย เนี่ย เบาะนั่งด้านข้างอะไรครบตู้ยงตู้ยาอะไรไม่ผมจะไม่เอาออกสักอย่างผมให้ไปหมดเลยนะฮะ ก็ตามนั้นครับตัวนี้คันนี้สรุปก็คือ เครื่องดีตัวรถสวยแห้งกริบนะครับ สวยมากแห้งมากนะคันนี้นะ ดูปึ๊บ ช่างบางถอดป้ายลง เครื่องดีครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ภายในโอ้แอร์มันมีลมอยู่แล้วไปเติมน้ำยาแอร์ก็จบแล้วครับคอมแอร์ก็ทำงานสัมผัสหน้าหลังได้หมดเลยนะฮะ เครื่องนะสุดๆบอกเลยคันนี้ครับ เดี๋ยวดับก่อน <laughs> ดับเครื่องก่อน โอ้สวย ดูดีครับ สะพานบันไดสวยหมดเลยอ้าวโอเคครับ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกอยู่แล้วนะฮะขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ